ริชาร์ลิสันอาจจะเป็นนักเตะรายที่สี่ที่สเปอร์เสริมทัพเข้ามาในตลาดซัมเมอร์นี้ต่อจากอีวานเปริซิช เฟรเซอร์ฟอสเตอร์ และอีฟบิซูมา ซึ่งสเปอร์นะครับก็คงจะไม่หยุดเสริมทัพแค่นี้อย่างแน่นอนเพราะเป้าหมายของคอนเต้นั่นก็คือการพาสเปอร์คว้าถ้วยแชมป์ให้ได้สักรายการหนึ่งในฤดูกาลนี้ ซึ่งการได้ตัวริชาร์ลิสันเข้ามาบอกเลยครับว่าสเปอร์น่ากลัวสุดๆแน่นอน สวัสดีครับโฟนตุงสตอรี่วันนี้ขอเสนอเรื่องราวของดาวยิงพันธุ์ดุคนใหม่แห่งทัพไก่เดือยทองริชาร์ลิสัน เมื่อช่วงบ่ายวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับได้มีข่าวใหญ่ออกมาจากดาวิดออนสตีนนักข่าว tier หนึ่งจาก The Athletic ยู เค ได้รายงานข่าวว่าสเปอร์บรรลุข้อตกลงการคว้าตัวริชาร์ลิสันด้วยค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์บวก add-on อีก สิบ ล้านปอนด์ถือว่าเป็นดีลที่น่าสนใจมากๆครับเพราะด้วยฝีเท้าของริชาร์ลิสันน่าจะช่วยเข้ามายกระดับเกมรุกของสเปอร์ได้อีกเยอะ ริชาร์ลิสันสามารถเล่นได้ทั้งปีกหน้าเป้าหน้าต่ำซึ่งคอนเต้เองก็ชอบริชาร์ลิสันเป็นอย่างมากเพราะเขาเป็นนักเตะที่ดุดันและก็ทุ่มเทเต็มร้อยทุกนัด โดยทางสเปอร์นะครับเป็นทีมที่ให้ความสนใจและจริงจังกับดีลนี้เป็นอย่างมากเพราะนับตั้งแต่มีข่าวว่าริชาร์ลิสันเดินไปบอกกับแฟรงค์แลมพาร์ดว่าขอย้ายทีมและขอไปเล่นกับทีมที่ได้ไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นั่นเลยทำให้สเปอร์เดินดีลนี้เต็มที่และตกลงค่าตัวกับเอเวอร์ตันได้ในที่สุด และนี่ก็ไม่ใช่ดีลสุดท้ายของสเปอร์แน่ๆครับโดยล่าสุดนะครับก็มีข่าวว่าสเปอร์ก็มีข่าวว่ากำลังจะปิดดีลกับเคลมองลองเล่แนวรับจากบาร์เซโลนามาอีกคนด้วย ต้องบอกว่าตลาดนี้ครับสเปอร์จัดเต็มสุดๆไปเลย สำหรับผลงานที่ผ่านมาของริชาร์ลิสันครับเขารับหน้าที่เป็นผู้เล่นตัวหลักในแผงเกมรุกของเอเวอร์ตันมาตลอดสี่ฤดูกาลที่ผ่านมาหลังจากย้ายมาจากวัตฟอร์ดเมื่อซัมเมอร์ปี สองพันสิบแปด ด้วยค่าตัวกว่า สามสิบเก้าจุดสอง ล้านยูโร ริชาร์ลิสันนะครับเล่นให้กับเอเวอร์ตันไปหนึ่งร้อยห้าสิบสองนัดยิงไปห้าสิบสามประตูและทำอีกสิบสี่แอสซิสต์โดนใบเหลืองไปยี่สิบเจ็ดใบและโดนไปอีกสองใบแดง นับว่าเป็นกองหน้าที่ถือว่าโหดใช้ได้เลยแหละครับ โดยสาเหตุที่ริชาร์ลิสันนะครับต้องย้ายทีมนั่นก็เพราะว่าเขาต้องการความก้าวหน้าและต้องการสัมผัสถ้วยแชมป์บ้าง ในตอนนี้นะครับริชาร์ลิสันอายุ ยี่สิบห้า ปีเขาเกิดที่ประเทศบราซิล ย้อนกลับไปในวัยเด็กเขาต้องต่อสู้ดิ้นรนสู้ชีวิตแบบสุดๆริชาร์ลิสันเกิดในครอบครัวที่พ่อแม่แยกทางกันเขาต้องติดสอยห้อยตามพ่อที่มีอาชีพเป็นคนรับจ้างไปตามเมืองต่างๆ พออายุได้สิบเอ็ดปีริชาร์ลิสันช่วยพ่อหาเงินด้วยการทำงานรับจ้างทั่วประเทศ ริชาร์ลิสันเล่าให้ฟังว่าในช่วงอายุ สิบเอ็ดถึงสิบหก ปีเขาทำงานมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบอาชีพทั้งเด็กรับรถคนงานในฟาร์มเมล็ดกาแฟทำงานในร้านล้างรถ เดินขายลูกอมไปตามสนามฟุตบอลตระเวนขายไอติมด้วยรถตู้ไปยังเมืองต่างๆรับจ้างทาสีเป็นกรรมกรก่อสร้างและอีกหลายๆงานที่ใช้แรงงานมากกว่าอายุ ถึงแม้ว่าจะต้องผ่านประสบการณ์ทำงานหนักตั้งแต่เด็กแต่ทว่าความฝันของริชาร์ลิสันก็ไม่เคยเปลี่ยนไปเขาอยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพด้วยเหตุผลเดียวนั่นก็คือการพาพ่อหนีจากความยากจน ริชาร์ลิสันเคยเกือบจะหันหลังให้กับวงการฟุตบอล เนื่องจากเขาโดนปฏิเสธจากการคัดตัวเป็นสิบสิบครั้ง แต่อย่างไรก็ตามครับ เขายังคงสู้ต่อและตรงไปที่เบโลโฮริซอนเต้เพื่อทำการทดสอบฝีเท้ากับอเมริกามิไนโร ครั้งนั้นนะครับมันเป็นครั้งที่ริชาร์ลิสันบอกกับตัวเองว่าจะเป็นการทดสอบฝีเท้าครั้งสุดท้ายของเขา เพราะถ้าไม่ผ่านการทดสอบเขาจะไม่มีเงินกลับบ้านที่เอสเปริตูซานโตซึ่งอยู่ห่างกันหกร้อยกิโลเมตร แต่แล้วในที่สุดริชาร์ลิสันก็ผ่านการทดสอบและได้เข้าสู่ทีมอเมริกามิไนโรได้สำเร็จ ริชาร์ลิสันนะครับค่อยๆพัฒนาฟอร์มการเล่นจนได้ย้ายมาอยู่กับทีมดังในลีกบราซิลอย่างฟลูมิเนนเซ่ในเดือนธันวาคมปี สองพันสิบห้า ด้วยค่าตัวเพียง สองจุดสามแปด ล้านยูโร ริชาร์ลิสันเล่นกับฟลูมิเนนเซ่ได้แค่ฤดูกาลครึ่ง จากนั้นเขาก็ถูกมาโกซินวากุนซือของวัตฟอร์ดในเวลานั้นดึงตัวไปร่วมทีมด้วยค่าตัวกว่า สิบสองจุดสี่ ล้านยูโร และการย้ายมาเล่นกับวัตฟอร์ดทำให้ชื่อของริชาร์ลิสันโด่งดังไปทั่วโลกเขาเล่นได้อย่างโดดเด่น จนมาถึงในซัมเมอร์ปี สองพันสิบแปด ครับมาโกซินวาย้ายไปคุมทีมเอเวอร์ตันซึ่งเขาก็กลับมาดึงตัวริชาร์ลิสันไปร่วมงานกันอีกรอบ ซึ่งการย้ายมาอยู่กับเอเวอร์ตันในรอบนี้ค่าตัวของริชาร์ลิสันสูงถึง สามสิบเก้าจุดสอง ล้านยูโรเลยทีเดียวเขาเล่นกับเอเวอร์ตันมาแล้วสี่ฤดูกาลติดต่อกัน และในเวลานี้ครับการเดินทางครั้งใหม่ของริชาร์ลิสันก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ซึ่งถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดหลังจากนี้เราคงจะได้เห็นริชาร์ลิสันสวมเสื้อทีมไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์อย่างแน่นอน จากนี้ต้องมารอดูผลงานของเขากันละครับว่าถ้าได้เล่นร่วมกับซอนเฮืองมินและแฮร์รี่เคนเกมรุกของสเปอร์จะโหดขนาดไหน และคุณผู้ชมล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของดาวยิงพันธุ์ดุคนใหม่แห่งทัพไก่เดือยทองริชาร์ลิสัน วันนี้ผมโฟนตุงขอลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปของช่องโฟนตุงและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ